สวัสดีครับวันนี้ผมจะมารีวิวเจ้าเลนส์ซิกมา3 0มิมลิเมตรตัวนี้นะครับ f 1.4รหัสของมันจะเป็น dc dn นะครับผมตัวนี้อยู่ในซีรีส์ contemporary นะครับไม่ได้อยู่ในซีรีส์อารนะอย่าสับสนนะครับก่อนหน้านี้ตัวซิกมาจะมี30มิมลิเมตรเหมือนกันนะครับผมแต่ตัวนั้นจะเป็น Ar t นะอืมตัวนั้นจะเอาไว้ใส่กับพวกเดสวานะครับแต่ตัวเนี้ย จะออกมาเป็นของ m i l l e r r a ซ e ซึ่งตอนนี้จะมีเอมัตโทนี่นะอย่างวันนี้ผมก็จะเทสกับเจ้าตัว a 5 0 0ันเหมือนเดิมนะครับแล้วก็จะมีของเบ c r o ลโฟเตอร์ d ์อืมใส่กับ Panasonic ได้ใส่กับ Olympus ได้นะครับต้องบอกว่าคุยก่อนเทสเลยแล้วกันนะครับว่าตอนที่เลนตัวนี้มันออกมาใหม่ๆนะเจ้าอาตัวนี้ก็คนก็เกียร์การ์ดเหมือนกันนะโอ้จะได้เลนคมๆอเพราะว่า ซิกมายุคหลังนี่มันคมอยู่แล้วนะเรารู้อยู่แล้วว่ามันต้องคาเล็เตอร์ต้องคมกริบแน่นอนแม้มันยังไม่ได้ออกาวางขายนะตอนนั้นนะในราคาแค่หมื่นต้นๆหมื่นนิดๆนะอืมก็จะมีตัวเลือกได้ระดับถึง F1.4 อืมในเวลานั้นถ้าเป็น Sony ตัว3 5มิล f 1.8นะครับตัวนั้นอนะราคามันก็จะยังแรงอยู่ที่อยู่ที่หมื่นกลางๆนะอืมและตัวนี้ได้สว่างกว่าด้วยแต่จะไม่มีฟังก์ชันกันสั่นนะในขณะที่ถ้าเป็นของฝั่ง มาโครฟตอร์ตัวที่ใกล้เคียงกับเจ้าตัวนี้ก็จะเป็น25มิลลิเมตรไลก้านะอืม F 1.4ก็จะไปชนกับตัวนั้นอยู่ตัวนั้นน่ะก็หมื่นกลางๆประมาณนั้นนะครับผมตัวนี้ก็จะมีที่ยืนถูกไหมอืมเพราะว่าตัวนี้แค่หมื่นต้นๆเท่านั้นออกมาคุณภาพดีไวแสงอะไรอย่างนงี้นะครับผมก็ได้ลองเล่นตั้งแต่วันแรกแรกๆอะไร,รละที่มันวางขายลองเล่นอยู่แล้วนะครับแต่วันเนี้ยเพื่อนผมไม่ให้ยืมรีวิวก็เดี๋ยววารีวิวนะครับต้องบอกว่าเจ้าตัวเนี้ย ณปัจจุบันนะเจ้าซิกมาตัวนี้อยู่ในโพสิชันที่ค่อนข้างเหนื่อยเหนื่อยมากนะเวลาที่ผมอัดนี่นะครับเพราะว่าช่วงเนี้โซนี่ทำโปรตัว35ม mm ิ F 1.8ทุกงานกล้องไปดูเถอะมันลดนะครับมันลดลงมาเยอะมากมันเหลือแค่เหมือนต้นเหมือนกันนะครับยิ่งพวกตามถ้ารูดบ่งรูดบัตรอะไรอีกมันก็จะได้ลดอีกถูกไหมครับผมแล้วตัวอย่าลืมว่าตัวแม้โซนีเนี่ย ตัว35มิลอะคือ30กับ35 mm, มันเบียดกันบ้ากนะผมถือว่าเป็นระยะเร็วกันแล้วกันค่า f อะมันน้อยกว่าน,นิดหนึง่งถูกไหมมัน f 1.8แต่อย่าลืมว่ามันได้กันสะันนะมันเป็นตัว oss นะครับในขณะที่เจ้าตัวนี้ไม่มีกันสันนะครับกันสันอะมันช่วยได้ในหลายสาการมากมากยิ่งการถ่ายวิดีโอนี่กันสั่นกับไม่มีกันสั่นนี่คนละเรื่องนะครับทาให้ตัวนี้เริ่มเหนื่อยละอืเริ่มเหนื่อยละในขณะที่ถ้าเป็นตัวขอยลนะ์ m a c r o p h o t ะตัว25มิลลิเมตร f 1.4มันเหมือนกลางจรงนะ แต่ว่าตัวนั้นเป็นหนึ่งในเลนส์ระดับสุดยอดที่ผมเคยใช้ของเมโฟอเตอร์นะผมพูดคำนี้ได้เลยนะครับเพราะว่าด้วยโทนที่มันหวานสีสวยมากโบเก้ให้คาแรคเตอร์ที่ที่ผมว่าเป็นซีรีส์ที่ดีที่สุดอะในความคิดผมนะในทุกมิตินะสำหรับเลนเมโฟอเตอร์อะสำหรับเลนสที่ panasonic ทำกับไลกานะครับทำให้มันเหนื่อยอะบอกตรงๆว่าเหนื่อยแล้วก็จุดยืนของมันอะก็อาจจะเป็น อ่ะแล้วมันแน่นอนลหะมันก็ยังถูกได้สเปคที่โอเคอะไรอย่างนี้นะครับแล้วก็บางคนก็ชอบอืมประมาณนี้นะเพระาะนั้นวันนี้ผมก็จะเทสในมุมมองที่ว่าโอเคลองซื้อมาว่าเอ๊ะมันตอบสนองได้อย่างที่เราคดาดหวังไหมมันจะได้ภาพประมาณไหนก็ลองไปตัดสินใจกันดูนะเพราะสุดท้ายแล้วเลน์แต่ละตัวก็จะมีคาแรคเตอร์ที่ไม่เหมือนกันนะครับอืมประมาณนี้นะต้องบอกไปก่อนนะครับโอเคครับอ่าลักษณะภายนอกของมันนะอ,อันนี้กล่องของมันไม่มีอะไรนะเป็นกล่องกระดาษธรรมดาทั่วไป กล่องของซิก m a เลนซิกมานี่จะดูชีพมากนะทํงหมดตรงๆว่าทำเลนแบบ <c oughs> ทำกล่องดูไม่ไม,ไม่ไม่แพงอะอนะประมาณนี้นะครับตัวนี้เป็นของ Sony E-Mount นะครับเดี๋ยวโฟกัสนิดนึนงนะปึ๊บโอเคครับวัสดุทั่วไปจะเป็นยางผสมอ่าไม่ใช่ยางพลาสติกผสมกับตัวที่มันจะแบบเป็นเหมือนซอฟทัชอะมันจะเหมือนจะเป็นนี่เป็นยางๆอะผมอธิบายไม่ถูกตัวนี้ก็เป็นยางนะข้างบนเนี่ยจะเป็นยางยาง ก็ดูเรียบดูหรูนะกับบางคนนะครับแต่ส่วนตัวผมว่ามันดูทื่อๆแบบมันดูทื่อๆอะ่ะถ้าเกิดไปเปรียบเทียบกับตัว35มิลโซนี่อยู่ในมือนะเวลาที่ทำรีวิวอะ่ะแล้วถ้าผมไม่รีบทำอะ่ะตัวนี้ผมอาจจะต้องคืนเพื่อนไงเพราะตัวนี้ผมคือยืมเข้ามานะอืก็ไว้มีโอกาสหน้าอาจจะมาเทียบกันนะแต่ตัวเนี้ยถ้าเทียบกับตัว35มิลโซนี่อะ่ะตัวนั้นดูหรูกว่าตรงๆเลยนะผมชอบจริตส่วนตัวนะแล้วแต่คนนะแล้วแต่คน อ่านะครับแล้วตัวนี้จะดูยาวกว่าอืมมันจะดูหนาดูดูหนักกว่าอันเนี้ยอืมแต่ในความเป็นจริงแล้วตัวนี้ตามสเปคกับตัวนี้มันเบาวกว่านะอืมอาจจะเพราะตัวมันยาวเลยมันอาจจะดูแบบเหมือนหนักนะแต่ความจริงแล้วสเปคตัวนี้แค่ประมาณ140กรัมน,นะในขณะที่ตัวของ Sony s o n ี่5ามห้ามิลเอตัวนั้นอนะตามสเปคจริงๆมัน155กรัมก็ใกล้เคียงกันแหละอืมฟิลเตอร์ของมันอืมอดฝานะฝาเป็นฝาหนีบธรมธรมดาธรรมดาเนี่ยนะครับอ่าหน้าเท่าไหร่เนี่ย แต่ว่าแปลกๆก็คือว่าตรงนี้มันไม่ได้เพ้นมาเป็นขาวเนาะปกติเราเห็นว่าตัวเนี้มันจะเป็นสีขาวใช่ไหมตัวที่เพ้นอะแต่ตัวนี้และใช้ลักษณะของว่าเป็นตัวหนังสือสีดําแต่ว่าเป็นกรอซี่มันก็จะตัดกับตัวอพลาสติกตรงบอดี้ที่มันจะเป็นแมตต์อย่างนี้ถูกไหม,มตัวเมาส์อะไรก็จะเป็นพลาสติกนะเป็นพลาสติกซะส่วนใหญ่นะครับออันนี้ท้ายเมาส์ให้ดูนะครับก็เป็นเมาส์เหล็กแน่นอนนะครับผมเรนราคาระดับนี้นะครับตัวนี้ก็มีปั๊มลงไปนะตัวอักษรสีขาวนะครับผมซิกมา 1> F 1นึ่งจนะครับด้านหลังก็เป็นยางๆนะแล้วก็มีเขียนว่าโฟกัสใกล้สุดที่30ซนเมนะครับผม m a d อินเจแปนนะตัวนี้มีเป็นเหมือนกับตัว C นะให้รู้ว่าเป็นตัวซีรีส์ของ c o n เทมพอร์ r y ี่นะประมาณนี้นะครับก็เป็นซีรีส์ที่ไม่ใช่ตัวท็อปล่ะแต่ว่าถามว่าตัวนี้เขาผลิตมาจริงๆแล้วมันเนี๊ยบนะเนี๊ยบไม่ได้มีส่วนเกินส่วนอะไรที่มันดูแบบไม่ไม่ไม่เวิร์กอะ,อะตรงๆนะครับ ก็ดูโอเคนะไม่ได้มีอะไรมากนะครับอันนี้ฮูดนะฮูดเนี่ยมันจะแบ่งเป็น2โซนโคตรประหลาดเลยนะปกติเราฮูดเนี่ยมันจะเป็นวัสดุเดียวใช่ไหมไอเนี่ยมันแบ่งเป็น2วัสดุทําไมมันทําอย่างงี้ไม่รู้อะตัวนี้มันจะออกอยางยางแล้วก็มีบัมเซาะล่องเข้าไปเป็นฟอนนะตัวนี้เป็นเซาะล่องยางเข้าไปเลยนะเออฮูดฮูดทํากีเสีดีนะอืมมาสามสิบมิลลิเมตรนะตัวนี้ข้างบนนี้จะเป็นพลาสติกกอซี่ธรรมดาอืมเป็นฮูดนะครับเวลาใส่นะหน้าตาประมาณนี้ แล้วแต่ชอบนะครับแล้วแต่ชอบก็จะดูดุดันนะดูยาวๆกว่าตัวของฝั่งโซนี่นะตัวนั้นก็จะดูเป็นเลนท่องเที่ยวมากกว่าตัวนี้จะดูเป็นเลนทํางานมากกว่านะดูดุดูอะไรอย่างนี้เลยนะครับภายนอกแล้วแต่ชอบอืถ้าถามผมผมชอบของโซนี่มากกว่าตรงๆตรงๆเลยนะครับแต่ว่าตัวนี้ก็ไม่ได้น่าเกลียดมากนะแต่ผมถามแฟนผมผู้หญิงว่าเอ๊ะมุมมองผู้หญิงดูเป็นเขาบอกมันทื่อไปนะดูมันดำๆกระบอกกระบอกดูไม่ไม่นั่นเท่าไหร่การออกแบบก็แล้วแต่คนชอบนะครับแล้วแต่คนชอบ ตัวนี้นะครับมุมของมันสาะส0มิลน,นะพอติดกับกล้องโซนี่เราติดไปเนาะพอติดกับกล้องโซนี่เนี่ยคูณที่แฟกเตอร์หนึ่งจุดห้าใช่ไหมมันก็จะประมาณสักสี่สิบห้ามิลสี่ห้ามิลก็ประมาณนะะอร์มอลนั่นแหละแต่แถวกลางๆนะครับกว้างกว่านิดหน่อยถ้าไปติดกับไมโครเตอร์มันก็จะเป็นหกสิบมิลเออก็จะก็จะนอร์มอลแบบกึ่งๆไปทา้งแคบนะไม่รู้คนอื่นเป็นไหมนะแต่ผมเป็นนะคือผมจะไม่ค่อยชอบใช้เลนที่ mm, มิลลิเมตรนันแบบ แปลกลักลั่นลักลั่นแบบออกมาแล้วมันเมื่อเมื่อคูณใน format full frame นะอืมแบบ60มิลอะอะไรเงี้ยเราคือเราไม่คุ้นกับระยะ60ิมิลอะนะเราก็จะฟังดูแปลกไอ้สี่ห้านี่ก็จะไม่ค่อยคุ้นเท่าไหร่มันมันยังไงไม่รู้นะมันเป็นผลทางใจอะจริงๆมันไม่เกี่ยวหรอกใช้อะไรก็ใช้ไปได้นะอันนี้เป็นจริตจังตัวอ่าอันนี้ติดอ่าไอตัวฮูดแล้วก็ติดกับตัว A 51ให้ดูนะดูเดิ <c oughs> ใหญ่เหมือนกันนะเนี่ยอืมดู ดูดูดาเลยนะจริงๆแลวนะจะดูเหมือนแบบโอ้โหกล้องจริงจังขึ้นมาเลยอ่ะเออใช้ได้นะใช้ได้นะดูก็ไปทํางานได้อันนี้ถ้าถอดัองมุดก็จะเป็นนี้นะอ,อืมแต่ทรงนี้เวลาที่เดี๋ยวนี้เราบางทีไม่ได้มีกระเป๋ากล้องไงเราใส่เท้าใส่ได้แล้วก็ใส่ในกระเป๋าไอ้ทรงนี้อาจจะต้องต้องดูที่มันยาวนิดน,นึงนะเพราะเลนส์มันค่อนข้างยาวนะอืมกับมุดได้ไหมอ่ากับมุดได้ประมาณนี้นะครับ หน้าตาเป็นไงอชอบไหมประมาณนี้นะครับอืมไม่หนักนะถืองี้โอเคลนะถือใช้ได้นะจะถือด้วยมือซ้ายมือขวาก็ได้นะคือตัวมันอะ่ะเหมือนจะหนักนะไม่หนักเท่าไหร่แล้วก็บาลานซ์ของมันอะ่ะจะตีไปข้างหลังนี้ตรงช่วงไทเลนทําให้ถือได้โอเคสบายๆนะอืมประมาณนี้นะในราคานี้ฟินิชชิ่งประมาณนี้ผมว่าโอเคนะใช้ได้ดี่เลยละ่ะโอเคประมาณนี้เดี๋ยวเราไปทดลองดูว่าเออมันเป็นยังไง การใช้งานเป็นยังไงอะไรประมาณนี้นะครับผมโอเคครับครับผมก็ได้วันนี้ไปลองถ่ายทั้งวันนะทดลองเหมือนนักท่องเที่ยวอะ่ะถ่ายแฟนถ่ายนูน่นถ่ายนี่ทั่วไปนะเพราะว่าเลนส์ช่วงเนี้ยพอคูณติดไอโซนี่อ e ีเม้า์แล้วเนี่ยมันก็จะเป็นช่วงที่ถ่ายได้สักเบย์ยันเรือลบนะถ่ายได้ทุกอย่างแหละถ่ายสนุกนะแล้วก็บาลานซ์ดีด้วยวันนี้ถือทั้งวันเลยนะถือด้วยมือขวามือเดียวด้วยนะครับไม่ได้ใช้สายคล้องคอนะเป็นสายคล้องข้อมือเออไม่เมื่อย มาล้านเท่ามาเยี่ยมเลยนะครับผมแต่ก็ไม่ได้ใส่ฮูดเอาไว้นะเพราะว่าพอใส่ฮูดแลวผมรู้สึกว่ามันดูดุดันเกินความจําเป็นอะ่ะเวลาไปเที่ยวพวกนี้บางทีเราอาจจะดูต้องการดูเฟรนลี่นิดนึงนะเดี๋ยวยามไล่อะไร <c oughs> <c oughs> ก็ก็เป็นอาจจะเป็นทำมันดูโปรโกเกินไปนิดหน่อยนะเวลาใส่ฮูดนะครับแล้วก็ผลการทดสอบวันนี้ต้องบอกว่ามันเป็นของโซนี่เมาส์นีอย่าลืมนะเลนที่โครงสร้างเดียวกันเวลาที่มีเมาส์ของไมโครโฟลด้วยเนี่ย เวลาที่เราไปใส่กับพวกกล้องพันาพวกนี้ผลการทดสอบเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ตามนี้นะเพราะว่ามันจะต้องใช้พื้นที่เนื้อตรงกลางเลนสมากขึ้นนะมันจะส่งผลให้กําลังแยกขยายอะไรต่างๆมันอาจจะไม่ได้แบบนั้นนะครับผมการโฟกัสนะวันนี้ทดลองหมดเลยนะทั้งซับเจ็ตเคลื่อนไหวทั้งถ่ายใกล้ถ่ายไกลอะไรเงี้ยนะต้องบอกว่ามันเร็วและแม่นนะแต่ว่ามันมันจะมีความกระโชกกห้านิดหนึ่งอ่ามันจะดูแบบ ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดมันจะดูตึ๊ดตึ๊ดอย่างเงี้ยอ่ามันจะไม่แบบเข้าสู่เป้าหมายนิ่งๆเงียบๆเรียบๆเหมือนกับพวกเลนค่ายแล้วพวกเนี้ยมันจะยังต้องอ่ามีไปกลับกระตุกนิดนึงแต่ว่าเร็วนะเร็วเลยนะครับแม่นถ่ายเด็กวิ่งถ้าเกิดจะซื้อมาถ่ายลูกวิ่งถ่ายอะไรวิ่งนี่สบายๆนะมันมันโฟกัสเร็วมากๆเลยนะแล้วก็ความเข้ากันได้นะอืมเพราะเลนเซิร์ฟปาร์ตี้บางตัวเนี่ย มันมันจะอาจจะไม่ได้เข้ากันได้ร้อเซหมือนกับพวกเลนค่ายจริงๆนะพวกนี้มันจะต้องทำพวกรีเวิร์ดอินจิเนียรงนะเพื่อจะได้เข้ากันจริงๆกับกล้องพวกนี้วันนี้เวลาไปใช้ทั้งวันอ่ะก็มีมีเรียกว่าคือมันอาจจะเป็นที่กล้องตัวนี้ด้วยนะต้องพูดแบบนี้กับ A-F1001 ตัวนี้เลยก็ได้นะแต่เอาว่าผมเจอเล่าให้ฟังเฉยๆว่ามันกล้องมันเออๆไปประมาณสักมาถ่ายติดๆกันอ่ะมันมีลักษณะพอปรับตั้งค่าเยอะๆแบบ จอ LCD มันดำไปเลยจนแบบเอ๊ะไม่ได้ทำอะไรนะคือจะถ่ายเนี่ยจะโฟกัสจะถ่ายเนี่ยแล้วจอมันดำไปเลยแบบทำอะไรไม่ได้เงี้ยต้องถอดเลนส์ไม่หายปิดเปิดเครื่องเอิอ่มครั้งแรกหายครั้งที่สองไม่หายต้องถอดฐานออกอะไรเงี้ยคือคือมันอ,อาจจะเป็นที่เพิม่มเฟิร์มแวร์เป็นความซวยของของกล้องที่ผมมีอะไรหลายอย่างนะแต่เอาเป็นว่าบอกเอาไว้ละกันว่ามันอาจจะเกิดโอกาสนี้แต่ถามว่ามันเป็นปัญหาซีเรียสไหมมันก็ไม่ซีเรียสนะก็เจอแค่ประมาณสักสองครั้งอะไรเงี้ย แต่แต่ก็อาจจะเป็นแจ็คพอตด้วยนะต้องบอกแบบนี้นะครับเอาล่ะจากที่บอกไปนะว่าผมเนี่ยไปไปรีวิวเหมือนกับคําพูดผมก็เหมือนไม่ได้คาดหวังมากเอาตรงๆว่า,วามันดูเหมือนจะไม่มีจุดยืนมากแต่ผลทดสอบน่าตกใจน่าตกใจมากว่ามันมันมคมมากต้องบอกแบบนี้นะอันนี้เปิดที่ f 1 4ถ่ายโฟกัสใกล้สุดเลยนะให้ลองดูว่ามันได้เฟรมวานี้เออมันถ่ายได้ค่อนข้างใกล้นะ ายอาหารอะไรเนี่ยเหมาะเลยนะครับแต่ตัวนี้เราจะเห็นว่าคาแรคเตอร์มันจะฟุ้งๆนิดนึงนิดเดียวอันนี้มันเป็นที่ไวโอเพนนะแล้วก็จะเป็นเฉพาะตอนที่ถ่าย macro. มาโครอืถ้าเกิดรีเอฟมาหรือเปิดไวโอเพนที่ถ่ายทั่วไปจะไม่เป็นนะมันจะเป็นนิดเดียวตอนที่เราโฟกัสใกล้สุดอืมประมาณนี้นะคมชัดมากนะแต่รูปเนี้ยอันนี้ก็เปิด อันนี้หลีหลรมา2 8จุดจะเห็นว่าความฟุ้งแรมจะหายไปละเวลาเราถ่ายที่มาโคตัวนี้เป็นโฟกัสใกล้สุดเหมือนกันนะโฟกัสประมาณสามสามสิบเซนนะครับจะเห็นว่าเดฟบางมากเลยนะบางมากเลยแต่เลนช่วงเนี้ยมันจะไม่ใช่ช่วงที่ละลายแบบโอ้หละลายละลาย,ลลายมไม่ใช่อย่างนั้นนะมันก็จะละลายแบบเห็นเรื่องราวว่าอ่าตัวที่เฟดไปอะไรนะครับโดยช่วงของมันนะอืมก็จะเป็นเลนที่ถ่ายแล้วก็บอกเรื่องราว,วได้เยอะนะครับอ,อันนี้เป็นไงอันนี้ไม่ได้ใส่พูล,ลาร์ไลท์ไม่ได้เล่งสีนะเป็นพิกเจอร์สไตล์สแตนดาร์ด แต่ฟ้าวันนี้ well. มันก็สวยด้วยแหละจะให้เห็นว่าสีมันแน่นมากเลยนะเลนตัวนี้เป็นสีที่แน่นมากแต่ไม่สดนะไม่ได้สดจนแบบแปรนขึ้นมาไม่ไม่ใช่อย่างนั้นนะครับมันแน่นมันแข็งแรงมากเลยอะเออสีมันอิ่มคอนทาสมันมันตึบเลยนะครับอันนี้ f 5 6ยัน X ต็มอะมัน uh, มันโ oh, อ oh, oh, ้ยโอ้ยตัวครับตัวครับมันความคมชัดของมันน Ges ี่ยันขอบยันเอ็กซ์เตมเลยนะเนี่ยดูมุมนี้ดิโคตรชัดเลยนะ ชัดมากเลยนะคือคือความคมไอ้ตัวนี้แบบ,บดูดินี่ครอปแล้วนะนี่คอปร้อยเปอซนะคมสุดๆไปเลยนะครับมันเป็นเลนที่คมมากๆเลยนะตัวหนึ่งเลยนะครับแต่ว่าตัวนี้เราจะเห็นจุดอ่อนอันที่ใหญ่ที่สุดของมันแต่ยังไม่ชัดนะรูปนี้ยังไม่ชัดเห็นไหมตึกฝั่งเนี้ยโค้งนะโค้งนะเลนตัวนี้มี barrel distortion หรือความป่องกลางที่รุนแรงเกิดมาตรฐานไปสัก ส,สักประมาณหนึ่งเลยดีกว่านะอืตัวนี้เป็นมุมเสยนะพอดีแต่ว่ามันเป็นมันซีนนี้มันเห็นชัดดีผมก็เลยถ่ายมาแต่เป็นมุมถ่ายขึ้นนะปกติมันจะต้องสอบปกติใช่ไหมแต่ตัวนี้มันตีโค้งเสาตัวนี้โค้งเลยเห็นไหมโค้งป่องแบบป่องแบบ,แบ,บน่าเกียดอะ่ะอืตัวนี้ตัวนี้มีปัญหาบาร์เรลดิสทันชันเยอะมากซึ่งจะมีผลก็คือถ้าเราเอาไปถ่ายนางแบบอะ่ะนางแบบจะดูป่องดูอ้วนกว่าความเป็นจริงนะเพราะฉะนั้น ถ่ายจบหลังกล้องระวังนางแบบด่านะอืมนี่เป็นข้อเสียนะคือปกติเลนช่วงนี้มันป่องอยู่แล,ล้วล่ะแต่ตัวนี้มันค่อนข้างจะป่องกว่าปกตินะแล้วก็แต่แก้ได้นะคือถ้าเกิดใครที่ใช้ไรูมอะไรเงี้ยก็สามารถไปแก้ให้มันแก้ตรงนี้ได้อยู่แล้วนะครับผมแต่ว่าถ้าจะเอาสําเร็จเลยต้องระวังเรื่อง distortion มาหดีนะตัวนี้ดูดิพื้นนะโค้งเลยเห็นไหมดูพื้นข้างล่างเนี่ย โค้งชัดเจนเลยนะตัวバレลเทอชันเวลาวางขอบซ้ายขอบขวาถ้าใครที่เกิดซีนี้เรื่องติดเราใช้เลนส์ตัวนี้จะง,งุนงิดจะง,งุนงิดเลยละ่ะหลายๆช็อตนะแต่สีนี้จะให้เห็นว่าสีมันแน่นนะคอนทราสมันจัดมากเลยแบบนี่พิกเตอร์สไตล์ต n นด r d นะไม่ได้เร่งไม่ได้อะไรนะครับแต่สีมันจะดูแบบสมจริงนะสมจริงมากเลยคือตาผมเห็นยังไงดูหลังกล้องดูหน้าจอเนี่ยใกล้เคียงมากเลยนะอือันนี้ลองถ่ายแบบเปิด F11 นะลองอัดเข้าพาพที่เต็มๆว่า มันจะมีแฟมีโกสไหมปรากฏว่าชี้แม่งไม่เป็นไรเลยเว้ยแม่งแน่นอนมากนะเลนตัวนี้เหมือนกับว่าการย้อนแสงนี่ไม่ใช่ปัญหาออกมาเลยนะคือคือเด็ดดวงพฟลมอะไรจริงๆนะครับย้อนแสงสำหรับตัวนี้ที่มากนะอันนี้ย้อนเต็มๆอันนี้ภาพด,ดิบนะทั้งหมดนี่คือภาพด,ดิบนะครับอย่าลืมนะครับอันนี้เปิด F 1.4นะอืเป็นยังไงครับแฟร์โกสความฟุ้งไม่มานะมีนิดเดียวมีโกสนิดๆหน่อยๆน,นะครับ แถวว่าการคุมแฟของมันนี่อยู่ในระดับเรียกว่า A บวกบวกเลยนะดีมากๆนะครับแล้วสกินโทนใช้ได้นะดีกว่าที่ผมคิดอืมตอนแรกก็ยังคิดว่ามันจะทำได้ดีหรือเปล่านะเลนสิกมาหลายตัวผมใช้อาจจะไม่ค่อยชอบสกินโทนนะเฮ้ยตัวนี้ถ่ายออกมาก็ใสายอยู่นะใสยอยู่นะถ่ายออกมาก็เออผมชอบอะ่ะมันเรียบๆดีแล้วโครมาติกอัลเบอเรชันหรือว่าขอบม่วงนะครับน้อยมากรูมนี้ย้อนแสงรุนแรงนะเข้าขั้นรุนแรงสุดๆเลยนะ มีนะอันนี้ไวโอเพนนะครับมีบ้างนะ,ะตรงนี้ตะเข็บดําตัดครับดาขาวเนี่ยตะเข็บดําเริ่มเป็นมุ่งมุ่ง,งแต่น้อยมากนะส่วนความคมชัดอันนี้ไม่ใช่กลางภาพนะเลื่อมๆมานิดนึงค่อนมาทางซ้ายนิดนึงนะครับเส้นผมเป็นผมเลยนะครับเลนตัวนี้คมสุดๆเลยนะครับอโบเก้เป็นไงโบเก้มาตรฐานเลยนะใช้ได้โอเคนะครับสําหรับเลนช่วงนี้โบเก้ประมาณนี้ก็ถือว่าได้มาตรฐานนะอืแต่ถ้าเกิดเทียบความรู้สึกผม 25มิลลิเมตรไลกาพันด์โซนิกที่เคยใช้นะผมว่าตัวนั้นเฉือนอยแต่มันไม่ได้ AB t e s ทนะอันนี้อันนี้เล่าเหมือนเล่าคำๆนะว่าที่ผมใช้อะผมว่าตัวนั้นกินยังกินสกินโทนความหวานตัวนั้นก็ยังกินนะแต่ว่าอันนี้ก็สกินโทนดีแล้วนะผมชอบสีอมืมันไม่มันถ่ายให้คนผิวค้ำแล้วเวลาออกมาดูแล้วมันดูแบบไม่ค้ำมากอย่างเงี้ยผมถือว่าเลนส์มันทําได้ดีนะอือันนี้เปิด F1.4 เหมือนกันจะเห็นว่าพอเข้าไปบีเทสแอนด์โชเดอร์เนี่ยป่องแล้วนะ มันค่อนข้างจะป่องทีเดียวอืประมาณนี้นะแต่ความคมของมันโอ้หมยกอดนะพูดแบบนี้นะมึงคมไปไหนนะมันเป็นโอ้โหตั้งแต่ลองเล่นเมาส์เมาส์มานี่คือผมก็ยังไม่ได้ลองของแรงยังไม่ได้ทดสอบของแรงแรงมากนะเอาว่าราคาประมาณหมื่นกว่าดีกว่านะสโคบออกมาอ้นี่คมสุดเลยตั้งแต่ใช้มาเนี่ยแม่งคมมากเลยนะ นึ่งจุดสี่แล้วเนี่ยแล้วไม่ได้กลางเฟรมแล้วเนี่ยน,นี่ค่อไปทางขวานะคุณแล้วก็เหมือนเดิมนะขอบม่วงเป็นไงเด็ดเลยนะครับน้อยมีบ้างมีบ้างเห็นไหมตรงระหว่างที่ตัดระหว่างสว่างมีบ้างนะแต่น้อยมากส่วนแฟร์ความฟุ้งความอะไรนี่แบบหายห่วงอ่ะแม่งคุมโคตรดีนะตัวนี้ย้อนแสงมาสกินโทนก็ยังใช้ได้นะอืมใช้ได้นะอันนี้ออกอันนี้จะไม่อันนี้จะ,นนจะ,นนจะเป็นอีกซีนหนึ่งอัน,นกี้มันย้อนตรงๆแต่กี้ซีนเมื่อกี้โหดโหดร้ายนะอันนี้จะเฉียง ออกเฉียงๆเข้ามาแล้วแต่ก็ยังถือว่าเป็นย้อนแสงนะดูจากริมไร์เนี่ยจะเห็นทิศทางของแสงชัดเจนนะครับผมตัวนี้เปิด F 1.4เหมือนเดิมนะใสเลยใสยเลยนะเพราะว่านางแบบที่เป็นแฟนผมเนี่ยเขาจะไม่ได้เป็นผิวขาวอย่างที่เราเห็นนี่นะแบบค้ำๆเหมือนทั่วไปนะ่ะทีนี้พอจาัดก,การออกมาแล้วดูดีายเลยหน้าเนียนเลยอ่ะนี่ไปเกือบหน้าสดแล้วเนะี่ยดูดิสีเป็นไงครับอืมเป็นไงเป็นไงเป็นไงรายละเอียดผ้าดูรายละเอียดผม คมมากคมมากๆโบเก้สวยเลยนะเฮดแองกโชเดอร์ไนะอันนี้แม่งคีออมี่เละไม่เถอะแม่งแม่งดีแม่งดีแม่งเป็นเลนส์ที่ดีนะ่ะพูดอย่างนี้เลยนะใช้ได้เลยนะครับอันนี้ลองถ่ายเต็มตัวอือลองถ่ายเต็มตัวให้ดูว่าเพราะปกติเลนส์ช่วงนี้พอถ่ายเต็มตัวแล้วมันก็จะไม่ค่อยเบอรอเลยเนะี่ยตัวนี้ฉากหลังมันก็ทิ้งไก่นะให้ดูว่าคาแรคเตอร์ของเลนส์ประมาณเนี้ Normal นอะร์มอลอะต่อให้เปิดถึงุสีมันก็ยังจะเห็นว่าเป็นตึกเป็นต้นไม้มีทะเลสาบะอะไรเงี้ยมจะเห็นชัดเจนนะ แต่ว่าก็จัดการโบเก้ได้โอเคนะโอเคระดับหนึ่งนะครับไม่ยุ่งเหยิงไม่แย่งสายตานะผมว่าสแตนดาดเป็นใช้งานอะ่ะแต่ไม่ได้มีคาแรคเตอร์พิเศษอะไรมากมายนะก็ตรงๆงนะครับผมเป็นไงเป็นไงอ่านี้ก็ให้ดูการทิ้งฉากหลังอีกอีก,อ,กอีกรูปหนึ่งนะทิ้งไปก็ค่อยเฟดลักษณะประมาณนี้นะครับ ไม่ถึงตะบละลายละเอียดนะเพราะเฟรมนี้ค่อนข้างจะอยู่ไกลนะอืมอันนี้อีกสิ่งหนึ่งอันนี้ผมลองกดกล้องให้ตับเพื่อให้ดอกย่ามันเป็นโฟกาันนีดหนึ่งดูว่ามันจะทําโฟกัสเป็นไงเอ้ยมันทําโฟก้าสวยวะ่ะดูดีแบ g r o u n d โบเกดูไม่เป็นเอกลักษณ์นะแต่โบเกด้านหน้าหรือการทําการเบลอของโฟกัสอ่ะแม่งทำสวยแม่งทำสวยเลยแม่งทำแบบตีวงสวยเลยเออชอบชอบเลยนะอืม อันนี้พับดิบนะอย่าลืมนะครับถ่ายออกมาโอ้สวยอะโทนดีนะอืมโทนดีคุมดีคอนทราสแม่งแน่นมาก f1.4 บ้าอะไรคอนทราสแม่งแน่นขนาดนี้นะออปติกมันดีมากเลยนะอันนี้ลองถ่ายตอหญ้าให้ดูนะว่าการไล่โบเก้ของมันอนะอืมสวยนะก,ก็ถือว่าสวยนะ่าใช้ได้เลยนะครับอ่าอันนี้ให้ดูโบเก้เหมือนเดิมนะอันนี้แสงเข้ามาทางนี้นะสีสันเป็นไงอาจจะอมดูอมเนหนียงนิดนึงนะอืมเพราะว่าเหมือนกับเลนมันก็ตั้งใจให้มันดู ออกมาแล้วมันจะดูแบบขาวอมชมพูถ้าเกิดใครยิ่งแบบนางแบบยิ่งผิวขาวมันจะยิ่งได้เปรียบจะรีดศักยภาพของในตัวนี้ได้ดีนะแต่ถามว่ามันอาจจะไม่ได้หวานมากม,มันก็จะดุดันนิดนึงนะดุดันเป็นคาแรคเตอร์ของมันน่นะครับประกอบก,บกับไฟโซนี่มันจ,จะดูแบบจเจิดด้วยนะออันนี้ก็อันนี้หนึ่งจุดสี่นะจะเห็นว่าแทบไม่เบอร์เลยพอมาถ่ายทั่วไปอ่ะถ่ายน,นี้เป็นพุ่มไม้รูปช้างนะแต่ดูความคมชัดแม่เอฟหนึ่งจุดสี่เหรอวะเนี่ย นี่นี่นี่ขอบภาพนะนี่ถือว่าขอบภาพทางซ้ายแล้วนะผมเปิด1 4จุสนะดูดิเนี่ยใครใครก็รู้นะว่าถ้าเกิดไปถ่ายต้นไม้อะ่ะแล้วสูงเข้าไปดูใบไม้เนี่ยมันจะเป็นปื้นๆน,นะถ้าเลนส์ไม่ดีอะ่ะมันเป็นซีนปรับเซียนเลยนะพวกเลนส์คิดอะไรเนี่ยไม่รอดนะครับแต่ดูดิเป็นใบเลยอะ่ะโอ้โหอย่างกับไม่ได้ครอบมาครับกำลังแยกขยายความคมของมันนี่ดุมากเลยนะ ที่วโอเพนะหลีดถ้าหลีดนี่ไม่ต้องคุยอะไรนะมันคมมากเลยนะแต่ถ้าเกิดถ่ายระยะนี้โบกงโบเก้ ong, h, มันก็จะไม่มีแล้วนะเอาออฟโฟกัสมันก็จะค่อนข้างจะชัดเกือบๆทั้งภาพนะแต่ความคมน่ากลัวนะครับอันนี้ถ่ายตามแสงมากนะแดดมันอุ่นๆสีทองอะรูปนี้จริงๆค่อนข้างจะสมจริงสมจริงทีเดียวแต่ว่าออกจะแดงกว่าที่ผมเห็นนิดนึงนะอน,นิดหน่อยนิดหน่อยน่าจะเป็นคาแรคเตอร์ของมันนะแต่ก็โอเคนะครับมูแตคมมากเลยเนะี่ย โมเก้สวยนะรูปนี้คิมมี่เลยสวยงามเลยนะเฮดออนโชเดอร์อันนี้อ่าอันนี้เป็นเปิดใหม่นะเปิดใหม่ยังเปิดไม่ยังไม่เปิดดีนะครับที่เมืองทองนะเป็นสุดนันค้าชื่อชื่ออะไรจําชื่อชื่อยากว่าโอสเทลโพสโถเลยเนี่ยก็คือจะเปิดไฟนะครับผมให้เห็นว่าอันนี้เปิด F6.3 นะอืมเนี่สทยสีถ่ายทอดออกมาโทนธรรมชาตินะโทนธรรมชาติมากเลย หมือนตาผมเห็นเลยแล้วก็ความคมชัดนี่หายห่วงนะสบายบายเลยนะครับผมดูสิดูสิคมกลิตสบายสบายนะโอเคซีนนี้ซีนนี้ถ่ายมา 2F ตัวนี้เป็น F1.4 ตัวนี้เเป็น F2.8 ก็คือหลีลงมา2ส,สต็อปใช่ไหมให้ดูสปีดนะที่ F2.8 อ่ะมันสปีด1นะึทับ250นะที่ F1.4 ได้สปีด1 1ทับ1น0 0นะที่ ISO 100เท่ากันนะครับ อจะเห็นว่ามันได้ค่า f ตามนั้นจริงๆนะต่างกันสองสต็อปสปีดก็ต่างกันสองสต็อปนะครับผมผมยิงผมเทสอีกหลายรูปนะแต่เอามาให้ดูสองซีนนะครับจะบอกว่าเลนตัวนี้ค่าทีมันสุดอย่างนี้เลยนะคือผมว่าแสงมันเข้าประมาณทีหนึ่งจุสี่จริงๆอะมันไม่ได้มันไม่ได้ลอสเลยนะครับผมอันนี้หายากนะต้องบอกว่าหายากละเลนที่ ทกับ F ใกล้เคียงกันมากคืออันนี้เราเทสคร่าวๆเนะี่ยถ้าคนที่ถ่ายซีนีมาซีเรียสกับค่าทจริงๆก็ไปเทสของคุณเองนะอันนี้เราแบบคนถ่ายรูปเราประมาณนี้เราถือว่าโอเคแล้วนะเพราะนั้นตัวนี้ในที่แสงน้อยเนี่ยอย่างนี้แน่นอนนะคุณจะได้แสงที่ f1.4 มาแบบเป็นเต็มเลยนะครับผมอืมอ่าแต่ดูโบเก้นนะถามว่าที่ f 1. 4กับ2.8ก็ได้ประมาณอย่างที่เห็นนี่นะครับอันนี้ก็เป็นอีกซีนหนึ่งนะ F 1.4กับ F 2.8ก็ยังได้สปีด ต่างกันสสต็อปเท่ากันเหมือนกันนะ1ทับพันกับ1ทับนพันี่คือ2สต็อปนะครับแล้วก็ที่ F14 กับ F, F 2.8นะอืมค่าทีของมันสุดยอดจริงๆยกนิ้วให้เลยนะครับผมอ่าอันนี้ให้ดูโบเก้นะก็จะประมาณนี้นะครับไม่ได้เบอร์มากนี่ขนาดเข้าไปจ่อใกล้ๆแล้วนะเราต้องการจะดูโบเก้มันก็ยังจะเห็นเรื่องราวบ้างนะอืมเป็นคาแรคเตอร์ของเลนนะครับเป็นคาแรคเตอร์ของเลนเป็นอย่างนั้นนะครับอันนี้ก็เป็นอีกซีนหนึ่งนะอืมให้ดู 4, เป็นยังไงดูซิ โอ้โห oh, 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 oh. เป็นไงครับสบายสบายเลยนะสบายสบายถ้าเจาะ e d a s h s u o u ด d e r นี่โบเก้ก็สวยอยู่นะแต่ค่อนข้างป่องนะถ้าดูอ้วนคอมเมนจริงนิดนึงนะครับโทนสีธรรมชาติอะ่ะแต่แน่นเลยคอนทราสแน่นมากเลยนะครับสบายสบายนะท้องฟ้าโทนประมาณนี้นะมสมจริงเหมือนที่ตาผมเห็นเลยละ่ะจะไม่ได้ดูปี๊ดอ่ะมันไม่ได้ปี๊ดขึ้นมาแบบโหจัดจ้านแต่แบบฟานทำง่ายนะโทนมาเต็มแบบนี้คูเนย สบายสบายครับมันจะเอาไงก็ได้ผมบอกเลยนะคือเอาเอาแค่ไหนก็ได้มึงไปทําเองแล้วกันนะครับให้ดูเฉยๆว่าไฟล์มาแบบเนี้ยสบายนะโทนสบายๆนะครับผมอือันนี้ก็ทวายไลท์นะอ่าเนี้ยขนาดเข้าปีบี้นะตรงลูกปั้นมาลายนะก็ยังเห็นมาลายตัวสุดท้ายเลยนะมไม่ได้เบิดเท่าไหร่นะหมดแล้วนะอันนี้ก็รูปสุดท้ายอ่ะเป็นทวายไลท์นะครับผมสีสันก็สวยงามดีนะ ก็ต้องสรุปสั้นๆนะครับว่าเลนตัวในี้ใช้งานเนี่ยจากที่ผมไม่คาดหวังอะไรเลยนะอืไปใช้นะต้องบอกว่าประทับใจนะประทับใจออปติกของมันมากๆนะว่าสกินโทนใช้ได้มไม่ได้ดีเดไม่ได้หวานจัดแต่โอเคนะไลท์โทนดีแล้วก็ความคมของมันอย่างนี้เลยนะครับความคมของมันกําลังแย่ขยายของมันถึงว่าระดับน่ากลัวเลยนะครับคมมากนะครับแล้วก็ค่าที่สต็อปการออกแบบเลนดีมาก แสงเข้าเต็มๆถ่ายได้ที่สองน้อยได้สบายนะครับข้อเสียก็คงจะเป็น distortion นะบาร์เรล distortion ความป่องที่ค่อนข้างจะรุนแรงเกินมาตรฐานเนละักนิดนึงนะครับเพราะนั้นถ้าใช้อาจจะต้องมีการแก้ในไลท์ลูมนะมแก้ทำเป็นพ e เซตไปเลยก็ได้นะครับเพื่อที่จะแก้ให้มันหายป่องแต่ถ้าไม่ซีเรียสมากก็ไม่ได้เป็นไรนะแต่ถ่ายนางแบบต้องระวังให้จงหนักเลยนะครับผมเป็นเลน์ที่ดีเป็นเลนสท,ที่ถูกเทียบกับคุณภาพกับราคาการออกแบบทุกอย่างดีหมดทุกอย่าง แต่มีแต่นะครับสําหรับผมยังรู้สึกว่ามันก็ไม่ได้ชนะขาดคู่แข่งคือคู่แข่งมันก็มีจุดแข็งที่ต่างกัน35มิบห้าลเอหนึ่งจุดแปดโซนี่มีการสารั่นความคมถ้าความรู้สึกผมไม่ได้เทียบตรงๆความรู้สึกผมอาจจะรู้สึกว่าตัวนั้นของค่ายอาจจะไม่ได้คมเท่าขนาดนี้ไม่ได้มีกําลังแยกใหญ่ขนาดนี้แต่มันก็คมพอใช้งานแล้วก็มีการสั่นนี่แหละเป็นจุดใหญ่เ,เวลาถ่ายวิดีโอมันจะเห็นชัดมากถ้าเป็นของไมโครเตอร์เนี่ย แพงกว่านะตัว25ิหามิลลิกามจะเทียบกับตัวนั้นนะครับแพงกว่าเยอะอืหลายพันแต่ว่าตัวนั้นก็คือผมว่าควรควรถ้าผมแนะนําคุณควรจะเอื้อมไปเอาตัวนั้นนะเพราะตัวนั้นมันค่อนข้างจะหวานกว่าเล่นตัวนี้จะเหมาะกับคนที่หนึ่งอ่างบฉันมีเท่านี้พอดีสองต้องการที่จะได้ความคมระดับยอดมีกําลังแยกขยายต้องไปถ่ายงานอะไรบางอย่างด้วยเลนช่วงนี้ที่ต้องการความคมเยอะๆที่สุดเท่าที่เป็นไปได้เลนตัวนี้จะตอบโจทย์คุณประมาณนี้นะครับผม ก็ขอให้ทุกคนเสียงเงินยังมีความสุขนะครับวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ